ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้ ขออนุญาตพูดถึงหมอกระต่ายอีกครั้งหนึ่งคุณ เพราะว่ามันมี คนดีคนหนึ่งที่เขาใช้โปรไฟล์ รักชาติศาสนาแล้วก็สถาบัน แล้วก็ ขึ้นโปรไฟล์ที่ทำงานเนี่ยเป็นอปจ.สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีบ้านเดียวกับลุงกำนัน คนจริงเมืองคนดียอมตายเพื่อรักษาสถาบัน นี่คือโปรไฟล์ของพี่คนนี้ที่จู่ๆแกก็โพสต์บูลลี่ หมอกระต่าย ด้วยถ้อยคำที่ถือว่ารุนแรงแล้วก็รับไม่ได้ รวมถึงยังพาดพิงถึงคุณพ่อของคุณหมอด้วย ถึงแม้ว่าพี่คนนี้เขาจะลบ โพสต์ทิ้งไปหรือว่าปิดกั้นการมองเห็นใดๆก็แล้วแต่ แต่ว่ากูแคปทัน แคปไว้ทุกโพสต์ที่โพสต์มาด้วย นะฮะเราไปดูที่ แกโพสต์ว่าเป็นยังไงบ้าง โพสต์แรกของเฮียผู้จงรักภักดีเนี่ย โอ้ โพสต์แรกของเฮียผู้จงรักภักดีคนนี้เนี่ยแกคงไปเห็นภาพที่ คุณพ่อของหมอกระต่าย แกปรับทุกข์อยู่กับคุณลุงหมอทศพรกุลซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็รู้จักกันมาก่อนทีนี้คุณพ่อของ หมอกระต่ายแกก็คงปรับทุกข์ระบายความอัดอั้นตันใจความทุกข์ใจ กับคุณลุงหมอทศพรประมาณว่า พี่ทศมันเกิดขึ้นกับผมได้ยังไง ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นลูกผม คุณพ่อ แฮชแท็ก หมอกระต่าย ข้อความสั้นๆเพียงเท่านี้แหละคุณพอเฮียผู้จงรักภักดีแกเห็นเข้าแกก็ มโนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะแล้วก็เข้าใจเองว่า หมอกระต่ายคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเป็นพวกสามกีบ เท่านั้นยังไม่พอบางคนอาการหนักถึงขั้นมโนว่าหมอกระต่ายเป็นลูกสาวของคุณลุงหมอทศพร มึงคิดว่าอาการหนักไหมล่ะ แล้วพออาการมโนเนี่ยมันพุ่งเข้าไปในสมองมันแผ่ซ่านไปตามร่างกายมันก็ทำให้ความรักชาติสถาบันมากกว่าใครเนี่ยมันกำเริบขึ้นมา ถ้ามึงนึกภาพไม่ออกให้มึงนึกภาพของซอมบี้ อาการก็จะประมาณว่าทุรนทุรายจะเป็นจะตายอยู่ไม่เป็นสุขกระวนกระวายใจทำไมไม่ยืนแบกสารสาร อาการก็จะประมาณนี้นี่อาการแรกส่วนอาการต่อมาคืออาการกระวนกระวายอยู่ไม่เป็นสุขกินไม่ได้นอนไม่หลับจะต้องไปที่โรงพักเพื่อแจ้งความ112ถูกต้องไหม นี่คืออาการที่สองส่วนอาการสุดท้ายเนี่ยอาการจะหนักกว่าใครหน่อยคืออาการกระวนกระวายกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับจะต้องไปหาทางดักทำร้ายให้ได้หรือถ้าบางคนไม่กล้าดักทำร้ายไม่รู้จะระบายยังไงก็ไปแย่งน้ำส้มดื่ม <laughs> หรือว่าบางคนแบบ ไม่รู้จะระบายยังไงก็ไประบายในเฟซ อย่าให้รู้อย่าให้กูรู้นะอย่าให้กูรู้นะว่ามึงอยู่ไหน เดี๋ยวกูตามไปกระทืบแม่งเลย แล้วพอเฮียผู้จงรักภักดีเนี่ย อาการคนดีมันกำเริบขึ้นมาแกก็เลยโพสต์บอกว่า คนที่คิดล้มล้างสถาบัน ต้องมีอันเป็นไปทุกคน ต้องมีอันเป็นไปทุกคนฟ้ามีตา ฟ้าบันพ่อมึงเหรอมีตา กูมองดูทุกวันเห็นแต่ก้อนเมฆ อันนี้กูพูดจริงๆ ขอแทรกนิดหน่อยแล้วก็มันมี บางคนที่เขาชอบมโนภาพที่แบบ พ่อ มองลงมา พ่อคงเสียใจ ใช่ไหมคุณ แล้วคนที่เขามโนภาพที่เขามโนออกมาส่วนมากจะเป็นภาพที่แบบพ่อใส่แว่นตา สวมแว่นตาผูกไทแล้วก็ถือสมุด ซึ่ง กูแบบสงสัยอยู่ในใจตลอดเวลาว่าในปรโลกหรือว่าในนรกเนี่ย มันมีร้านขายอุปกรณ์เหล่านี้เหรอ มันมีร้านแบบขายเสื้อผ้าเหรอ มันมีร้านตัดแว่นเหรอ แล้วก็มันมีร้าน ขายอุปกรณ์เครื่องเขียนเหรอ มึงเคยสงสัยไหม แล้ว อย่างเงี้ย สมมุติถ้าแบบคนจบหลักสูตรในนรกอ่ะ พอจบหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยเขาจะไปรับปริญญาจากใคร ใครเป็นคนมอบปริญญาให้กับเขา มึงเคยสงสัยไหม มึงเคยเห็นนี่ไหมไอ้ อะไรเขาเรียกอะไรนะไอ้โกเต็กเอ้ย ไม่ใช่อันนั้นอาหารของสนธิลิ้ม ไอ้กงเต็กอ่ะ ที่เขาชอบไอ้ทำบ้านกระดาษตึกกระดาษรถกระดาษตังกระดาษทองกระดาษต้นไม้กระดาษแล้วก็คนใช้กระดาษทุกสิ่งทุกอย่างทำจากกระดาษแล้วก็เผา มึงเคยสงสัยไหมว่าเผาไปทำไม กูเคยสงสัยแล้วก็เก็บความสงสัยนี้ไปถามหลวงพ่อที่วัดหลวงพ่อไม่ตอบหลวงพ่อถีบให้ ฟ้ามีตาเลยส่งตำรวจควบคุมฝูงชนมากำจัด แกบอกว่าที่ หมอกระต่ายเนี่ย ถูก รถชนแล้วคนที่มาชนก็คือคฝ.ที่คฝ.ขับบิ๊กไบค์มาชนหมอกระต่าย จนจบชีวิตลงไปเนี่ยเพราะว่า ฟ้ามีตา แล้วแกก็ติดแฮชแท็กบอกว่า ผมไม่สงสารสามกีบครับ แฮชแท็กเป็นกำลังใจให้น้องตำรวจครับ ต่อมา เฮียผู้จงรักภักดีคนนี้เนี่ยมันก็โพสต์ภาพทางมาลายที่คุณหมอกระต่ายใช้ข้าม จนเกิดเหตุการณ์เรื่องเศร้าขึ้น แล้วก็แสดงความต่ำช้าต่ำตมต่ำทราม ภายในจิตใจของมันขึ้นมาบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าสามกีบคิดคดทำลายสถาบัน มันบอกว่าคุณหมอคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเป็นพวกสามกีบที่คิดคดทำลายสถาบันเวรกรรมจะกำหนดให้โดนกำจัดโดยตำรวจคฝ.แฮชแท็กผมไม่สงสารสามกีบทำลายสถาบันครับแฮชแท็กผมสงสารตำรวจคฝ.เท่านั้นยังไม่พอโพสต์สุดท้าย เป็นภาพที่ สสวิโรจน์เนี่ยลงพื้นที่มันก็โพสต์ภาพนี้ขึ้นมาแล้วก็แสดงความต่ำช้าในจิตใจของมันขึ้นมาอีกบอกว่ามึงไม่ต้องตรวจหรอกทางม้าลายเนี่ยปกติดีแต่กฎแห่งกรรมกำหนดให้ตำรวจควบคุมฝูงชนขับรถชนสามกีบให้ตายเพื่อกำจัดขยะ เพื่อกำจัดขยะ ชี้หน้า ว่า หมอสามกีบคุณพ่อครอบครัวเป็นพวกขยะ นี่คือ คนดีเหรอ คนดีที่รักชาติรักชาติไม่เท่าไหร่แต่ศาสนาเนี่ย ศาสนาสอนให้มึงเป็นคนเลวและยำแบบนี้เหรอมีจิตใจต่ำทรามแบบนี้เหรอ ถ้าศาสนาสอนให้มึงมีจิตใจต่ำทรามอำมหิตแบบนี้กูไม่แปลกใจเลยทำไมพ่อมึงเนี่ยถึงมีหลายเมีย ทำไมคนที่เขาเห็นต่างเขาคิดต่างเนี่ยถึงโดนอุ้มฆ่า แล้วชี้หน้า ด่าคุณหมอ ที่มีไม่กี่คนภายในบ้านเมืองเราภายในประเทศเราเนี่ย ที่เป็นหมอทางดวงตาเนี่ย ว่าเป็นขยะ ถ้ามึงกล้าชี้หน้า ว่าคุณหมอเป็นขยะ อย่างพ่อมึงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งปฏิกูลแล้ว แล้วมันยังติดแฮชแท็กบอกว่า สามกีบตายน่ายินดี แฮชแท็กเป็นกำลังใจให้ตำรวจควบคุมฝูงชน นี่คือความเลวและยำความต่ำทราม ของพวกคนดีที่อ้างชาติศาสนาแล้วก็สถาบัน เป็นยังไงกันบ้างคุณได้เห็น สันดานธาตุแท้ ของคนดีที่ใช้โปรไฟล์ว่ารักชาติศาสนาแล้วก็สถาบันกันแล้วใช่ไหม แล้วคุณรู้ไหม พอจับได้ไล่ทัน ไอ้คนดีเนี่ย มันทำยังไงรู้ไหม มันไปแจ้งความ มันอ้างว่าเฟซโดนแฮก อ้างว่าไม่ใช่ตัวมัน อันนั้นปัญหาของพวกมึงแต่ปัญหาของกู ก็คือกูไม่เข้าใจว่า ทำไม พวกมึงถึงชอบสะใจกับการตายของคน ถึงชอบสะใจ กับการที่คนถูกทำร้าย แม้กระทั่งคนที่ตายไปมึงยังย่ำยีเขาอีก นี่เหรอคนดีที่อ้างรักชาติศาสนาโดยเฉพาะศาสนา กูอยากรู้ คำสอนเนี้ยศาสนาไหนสอน โคตรพ่อโคตรแม่มึงสอนเหรอ สอนให้สะใจกับการตายของคนเหรอ เท่านั้นยังไม่พอ บางคนบางตัวเนี่ยอ้างแค่รักสถาบัน บางคนถึงกับตัดขาดลูกในไส้ของตัวเอง เพียงเพราะลูกเขาคิดต่าง ไม่เหมือนตัวเอง ทั้งที่ลูกก็เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน ไม่ใช่ทำตัวนอกลู่นอกทางแต่เพียงแค่เขาคิดต่างมึงกลับต้องตัดขาด ลูกในไส้ของตัวเองเพราะอ้างสถาบัน ทั้งนี้ก็เหมือนกัน อ้างสถาบัน ย่ำยีกระทั่งคนที่ตายไป ย่ำยีกระทั่งครอบครัวคนที่ตายแล้วก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกด้วย ทุกๆครั้งที่มีคนตายทุกๆครั้งที่มีคนถูกทำร้ายกูเห็นพวกมึงเนี่ยออกมาแสดงความสะใจแทบทุกครั้ง ซึ่งกูไม่เข้าใจว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงสอนมาแบบนี้เหรอ พ่อที่อยู่บนฟ้าที่พวกมึงอ้างถึงเนี่ยเขาสอนพวกมึงแบบนี้เหรอ เทวทัตน่ะที่ว่าเลวและยำต่ำซาม เป่าหูคนนั้นเป่าหูคนนี้ เป่าหูกระทั่ง ให้ลูก ไปฆ่าพ่อเพื่อจะได้ครองราชย์ กูว่าเลวระยำแล้วนะกูว่าต่ำซามแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงเสี้ยวของพวกคนดีอย่างพวกมึงเลย เทวทัตที่ว่าเลวระยำที่ว่าต่ำทราม ยังไม่ถึงเสี้ยว ความเลวระยำความต่ำทรามของพวกมึงคนดีที่ใช้โปรไฟล์รักชาติศาสนาแล้วก็สถาบัน นี่ไงหลักฐานชัดเจน เพราะฉะนั้น EP นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ทำไม กูเจ็บคอแล้ว แล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีนะครับ